ท่านผู้ฟังครับถ้าพูดถึงตำนานของ พระเถระ ที่ถือว่าเป็นผู้ใกล้ชิดพระพุทธเจ้าไม่ว่าจะเป็นทางสายเลือด แล้วก็ในการประกาศพระพุทธศาสนานะครับก็ยังมีอีกท่านหนึ่งครับซึ่งเป็นผู้ที่มีความใกล้ชิดนะฮะโดยเฉพาะใกล้ชิดทางสายเลือด กับพระพุทธเจ้านั่นก็คือพระนันทเถระครับ พระนันทเถระนี่พระพุทธองค์ทรงยกย่องว่าเป็นผู้ที่มีการสำรวมอินทรีย์เป็นเลิศนะครับ เรามาติดตามดูตำนานของพระนันทเถระในวันนี้ดูว่าท่านสำรวมอินทรีย์เป็นเลิศคืออย่างไรและก็สำรวมได้อย่างไรเชิญติดตามครับ พระนันทสากยะเป็นโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะกับพระนางมหาประชาบดีโคตมีซึ่งพระนางมหาบดีประชาบดีโคตมีเนี่ยก็ถือว่าเป็นพระน้านางนะครับเป็นน้องของแม่ของพระพุทธเจ้าในสมัยเป็นเจ้าชายสิทธัตถะนะครับก็ถือว่าพระนันทสากยะเนี่ยก็เป็นพุทธอนุชาร่วมพระบิดาเดียวกัน เมื่ออยู่ในพระครรภ์ของมารดาบรรดาพระปริยญาติปรารถนาจะได้เห็นต่างก็มีความปิติยินดีร่าเริงบันเทิงใจเมื่อประสูติออกมาจึงขนานนามว่านันทกุมารนะครับนันทกุมาร แต่ว่ากันไปก็เป็นน้องชายของพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกบวชบำเพ็ญเพียรได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เสด็จไปโปรดพระประยุรญาติที่กรุงกบิลพัสในวันที่4แห่งการเสด็จโปรดพระประยุรญาตินั้นเนี่ยพระบรมศาสดาก็ทรงรับอาราธนาเข้าไป รับอาหารบิณฑบาตในนิวาสถานแห่งนันทกุมารเนื่องในการอาวาหมงคลอภิเษกสมรส ระหว่างนันทกุมารกับนางชนะปัทกัลยาณีนะครับน้องชายแต่งงานนะเรียกว่าพระพุทธเจ้าก็รับนิมนต์ไปฉันในงานแต่งงานของน้องชายนะครับ เมื่อไปรับนิมนต์เมื่อรับประทานหรือว่าไปฉันภัตตาหารที่บ้านน้องชายในวันแต่งงานแล้วเนี่ยต่อมาเป็นอย่างไรนะครับในวันนั้นนั่นเองนะครับเมื่อเสร็จภัตกิจก็คือว่าฉันข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพระพุทธองค์ก็ประทานบาตรเอาบาตรเนี่ยส่งให้นันทกุมารถือไว้ตรัสมงคลกถาแก่พระปริยญาติในสมาคมนั้นโดยสมควรก็เรียกว่ากล่าวสัมโมทนียกถาหลังจากฉันภัตตาหารแล้วนะครับหลังจากนั้นก็เสด็จลุกจากอาสนะเสด็จลงจากนิวาสถานโดยมิได้รับบาตรคืนจากนันทกุมารส่วนนันทะเองก็ไม่กล้ากราบทูลเตือนให้ทรงรับบาตรคืนไป ด้วยความเคารพในพระเชษฐา เป็นอย่างยิ่ง ได้แต่ถือบาตรตามเสด็จลงมาลงจาก พระราชวังมานะครับลงจากปราสาทมา แล้วก็ไม่ได้ตรัสอะไรได้แต่นึกอยู่ในใจว่า พระพุทธเจ้าจะรับบาตรคืนเมื่อถึงพื้นด้านล่างเมื่อถึงปากประตูนะครับเมื่อพระพุทธองค์ไม่ทรงรับบาตรก็คิดต่อไปว่าเมื่อถึงหน้าพระลานก็คงจะทรงรับแต่พระพุทธองค์ก็ไม่รับจึงดำริต่อไปว่าเมื่อเสด็จถึงประตูราชวังก็คงจะรับบาตรคืนไป ครั้นเห็นว่าไม่ทรงรับบาตรที่ถือ ให้ตามเสด็จไปเรื่อยๆก็ดำริอยู่ในใจว่าถึงตรงนั้นจะรับถึงตรงนี้จะรับ แต่พระพุทธองค์ก็ไม่ได้ทรงรับบาตรนั้นคืนมา ส่วนนางชนะปทะกัลยาณีเมื่อได้ทราบจากนางสนมว่าพระผู้มีพระภาคทรงพานันทกุมารไปด้วยเมื่อทราบดังนั้นก็ตกพระทัยรีบเสด็จตามไปโดยเร็วร้องทูลสั่งว่า ข้าแต่พระลูกเจ้าขอพระองค์ทรงรีบเสด็จกลับโดยด่วนเถิดนันทกุมารได้สดับเสียงของนางแล้วก็รู้สึกปานประหนึ่งว่าเสียงนั้นเนี่ยเข้าไปขวางอยู่ในพระหฤทัยให้รู้สึกปั่นป่วน อยากจะหวนกลับแต่ก็กลับไม่ได้ ด้วยมีความเคารพในพระบรมศาสดาเป็นอย่างมากจึงทนฝืนพระทัยถือบาตรตามเสด็จจนถึงนิโครธารามเมื่อเสด็จถึงพระคันธกุฎีพระผู้มีพระภาคก็ทรงรับบาตรคืนแล้วตรัสแก่นันทกุมารว่า
นันทะ เธอจงบวชเสียเถิด
สำหรับนันทกุมารนั้นเนี่ยเรื่องการบวชไม่มีอยู่ในความคิดเลยแม้สักนิดเดียวภายในดวงจิตเนี่ยก็คิดคำนึงถึงแต่ถ้อยคำและ หน้าของนางชนะปทกัลยาณีที่ร้องสั่งเตือนให้รีบเสด็จกลับแต่เพราะความเคารพยำเกรงในพระพุทธเจ้าผู้เป็นพี่ชายจึงไม่สามารถจะขัดพระบัญชา จำใจรับพระพุทธฎีกาบวชในวันนั้นพระนันทะตอนนี้บวชแล้วนะครับพระนันทะเนี่ยนับตั้งแต่บวชแล้วในดวงจิตก็คำนึงถึงแต่นางชนะปทกัลยาณีเจ้าสาวของตนที่เพิ่งจะแต่งงานกัน แล้วก็ต้องจำพรากจากกันด้วยความเคารพในพระศาสดา ไม่มีแก่ใจที่จะประพฤติพรตพรหมจรรย์มีแต่ความกระสันที่จะลาสิกขาอยู่ตลอดเวลา ไม่ทราบว่าจะทำอย่างไรก็ได้แต่เล่าความในใจนั้นให้เพื่อนสหธรรมิก ด้วยกันฟัง พระพุทธเจ้าทรงทราบความ จึงทรงพาพระนันทะเที่ยวจาริกไปยังสถานที่ต่างๆเพื่อให้พระนันทะเนี่ยได้เห็นสตรีที่มีรูปร่างต่างๆกันตั้งต้นแต่ให้เห็นสิ่งที่อัปลักษณ์ที่สุดโดยให้ได้เห็นนางลิงแก่ที่หูแหว่งจมูกโหว่และหางก็ขาดนั่งอยู่บนตอไม้ที่ไฟไหม้ดำเป็นตอตะโกจนกระทั่งให้ได้เห็นนางเทพอัปสรบนสวรรค์ชั้นต่างๆที่สวยโสภายิ่งนักจนหาที่สุดมิได้ ทำให้เกิดความกระสันอยากจะได้นางเทพอัปสรนั้นมาเป็นคู่ครองพระบรมศาสดาก็ทรงทราบวาระจิตของพระนันทะจึงถามว่า
นันทะ เธอมีความเห็นอย่างไร ระหว่างนางเทพอัปสรเหล่านี้ กับนางชนะปทะกรยานีซึ่งเป็นเจ้าสาวของเธอ
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าข้าพระองค์เห็นว่านางชนะปทะกัลยาณีนั้นเปรียบเสมือนนางลิงแก่ที่นั่งอยู่บนตอไม้จะนำมาเปรียบเทียบกับนางเทพอัปสรเหล่านี้มิได้เลยพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าทรงรับรองว่า
ถ้าเธอตั้งใจจะประพฤติพรหมจรรย์แล้วเธอก็จะได้นางเทพอัปสรเหล่านั้นเนี่ยตามต้องการ
ตั้งแต่นั้นมาพระนันทะก็ได้ตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์เพื่อหวังจะได้นางเทพอัปสรตามที่พระบรมศาสดาทรงรับรองไว้เพื่อนภิกษุทั้งหลายทราบความแล้วต่างก็พากันพูดจาเยาะเย้ยว่าพระนันทะบวชเพราะรับจ้างบ้าง พระนันทะประพฤติพรหมจรรย์เพื่อหวังจะได้นางเทพอัปสรบ้าง จนทำให้พระนันทะเกิดความละอายใจไม่กล้าสมาคมกับพระภิกษุด้วยกันแล้วก็เกิดความคิดขึ้นว่าความรักไม่มีที่สิ้นสุดความรักทำให้ความทุกข์และความเศร้าโศกเสียใจไม่มีที่สิ้นสุดเช่นเดียวกันอันหนึ่งสตรีที่มีความงามก็ไม่มีที่สิ้นสุดคนใหม่ย่อมดูงามกว่าคนเก่าคนนั้นก็ดูสวยดีแต่คนนี้ก็ยังงามกว่าจึงเป็นสิ่งที่หาที่สุดมิได้เช่นกันท่านนันทะจึงตัดสินใจปลีกตัวออกจากหมู่ภิกษุทั้งหลายประพฤติพรหมจรรย์ด้วยวิริยะอุตสาหะเจริญสมาธิกรรมฐานไม่นานนักก็ได้บรรลุเป็นพระอรหัตผล เป็นพระขีณาสพ ผู้ไกลจากกิเลส ในพระพุทธศาสนาเป็นอริยสงฆ์อีกหนึ่งท่าน จากนั้นก็ได้กลับมากราบทูลพระบรมศาสดาทรงให้ทราบว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ กิจอันใดที่พระองค์ทรงพระกรุณาจะช่วยสงเคราะห์ให้ได้นางฟ้านั้นกิจอันนั้นข้าพระองค์ปลดเปลื้องจนหมดสิ้นสมประสงค์แล้วพระเจ้าข้าเมื่อพระบรมศาสดา ทราบดังนั้นก็ตรัสอนุโมทนาด้วยธรรมกถาว่า
อันเปลือกตมคือกามคุณและเสี้ยนหนามคือกองกิเลสอันบุคคลใดกำจัดทำลายได้แล้วบุคคลนั้นชื่อว่ามีใจไม่หวั่นไหวในสุขและทุกข์ทั้งปวง
ก็เป็นอันว่า นันทกุมารตอนนี้นะครับ ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วและก็พระพุทธองค์ก็ทรงรับรองสิ่งนั้นแล้วนะครับแต่อยู่มาวันหนึ่งเพื่อนภิกษุก็ถามท่านนันทะว่า
เมื่อก่อนนี้ท่านพูดว่ามีจิตปรารถนาจะสึก มาบัดนี้ท่านยังจะอยากสึกอยู่หรือไม่ท่านนันทะก็ตอบว่า
ไม่มีความปรารถนาอย่างนั้นอยู่อีกแล้ว ภิกษุทั้งหลายก็พากันติเตียนไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยว่า
พระนันทะพูดไม่เป็นความจริงพูดอย่างนั้นแล้วก็พูดอย่างนี้พระเจ้าค่ะ
เมื่อพระพุทธองค์ได้รับทราบ ข่าวนี้ก็ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า
ภิกษุทั้งหลายเมื่อก่อนนี้อัตภาพของพระนันทะเปรียบเสมือนเรือนที่มุงหลังคาไม่ดีฝนตกลงมาก็ย่อมรั่วรดได้ แต่บัดนี้เธอได้สำเร็จกิจแห่งบรรพชิตแล้วจึงเปรียบเสมือนเรือนที่มุงหลังคาดีแล้วฝนตกลงมาย่อมไม่อาจรั่วรดได้ฉันใดจิตที่บุคคลเจริญสมาธิภาวนาดีแล้วกิเลสราคะทั้งหลายก็ย่อมย่ำยีไม่ได้ฉันนั้น
นี่ก็ถือว่าเป็นคำที่พระพุทธองค์ทรงยกย่องพระนันทะนะครับซึ่งต่อมาก็เป็นพระนันทะเถระนะครับ โดยที่พระนันทะเถระเนี่ยเมื่อบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วก็ปรากฏว่าท่านเป็นผู้ที่มีความสำรวมอินทรีย์ทั้ง6อินทรีย์ก็คือตาหูจมูกลิ้นกายและใจ มิให้ยินดียินร้ายในเวลาเห็นรูปฟังเสียงดมกลิ่นลิ้มรสถูกต้องโผฏฐัพพะรู้ธรรมารมณ์ด้วยใจ ระวังไม่ให้กิเลสครอบงำใจในเวลารับรู้อารมณ์ทั้งอินทรีย์หรือว่าผ่านอินทรีย์ทั้ง6มา ก็เรียกว่าไม่ให้อินทรีย์เนี่ยตกไปอยู่อำนาจของโลกธรรมได้ ด้วยเหตุนี้ท่านจึงได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้สำรวมอินทรีย์และเป็นแบบอย่างของผู้ที่ทำการสำรวมอินทรีย์ตลอดเวลา แม้จะเป็นพระอรหันต์แล้วนะครับ พระนันทเถระผู้น้องนี้ก็ได้ช่วยพระพุทธเจ้าประกาศศาสนา จนสมควรแก่เวลาจึงได้ดับขันธ์ปรินิพพานคือนิพพานไปเช่นเดียวกันนะครับ เรื่องนี้ก็มันยังขาดตอนอยู่อีกตอนหนึ่งก็คือว่า เมื่อพระพุทธเจ้าพรากเอาสามีมาจากภรรยาและภรรยาเป็นอย่างไรนะครับตรงนั้นก็ให้เป็นคำถามในใจก็แล้วกันเพราะว่าพระพุทธเจ้าต้องการให้น้องชายเนี่ยได้ทำได้ความสุขที่เลิศและก็ยั่งยืนกว่าความสุขที่เกิดขึ้นจากการครองเรือนครับก็ขอให้ทุกท่านได้มีความเจริญในธรรมนะครับสวัสดีครับ